ม้าลายนะฮะ คนอังกฤษจะออกเสียงว่า zebra ในขณะที่คนอเมริกันออกว่า zebra นะฮะ อังกฤษ zebra อเมริกัน zebra นั่นแสดงว่าทุกที่เราพูดกันมาเนี่ยเราพูดแบบคนอเมริกันมาตลอดเลยนะฮะ คนอเมริกันออกเสียงเหมือนคนไทยนะคือ zebra แต่ระวังเรื่องตัว Z ให้ดีเพราะเสียงมันจะซ่ามากต้องฝึกนิดหนึ่ง โอเค this is a zebra หรือ this is a zebra แล้วแต่สำเนียงนะฮะ Okay, now I'm getting to the dinosaur zone นะ The dinosaur zone นะฮะ ตอนนี้มาถึงโซนไดโนเสาร์แล้วนะฮะ The dinosaur zone โอ้ There are variety of species นะ มีมากมายหลากหลายพันธุ์นะฮะ โอ้ ถ้าถ่ายคงไม่หมดนะฮะ ส่วนชื่อก็คงต้องไปจำเอาแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะไดโนเสาร์ซะด้วยอย่างเงี้ยนะ โอเค I can't tell you what their names are, but I try to show you as many as possible. จะพยายามให้ดูเท่าที่ทำได้แล้วกันนะฮะ เอาละ ตอนนี้เข้าสู่ Dinosaur Zone แล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกัน See you around. ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญของสวนนี้เลยนะฮะ เพราะว่านี่เป็นตรงจุดที่มีไดโนเสาร์ที่รูปปั้นใหญ่ขนาดใหญ่ที่สุดนะฮะ This is the main part of the park because there are the hugest statue of dinosaurs right here นะฮะ เป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่และสูงที่สุดนะฮะ The tallest and biggest in the world นะฮะในบรรดาไดโนเสาร์ด้วยกันเนี่ย ผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูชื่อก่อนแล้วจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะนี่คือบรรยากาศโดยรอบๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหา T-Rex เจ้าแห่งไดโนเสาร์หน่อย I'm finding T-Rex นะ the king of dinosaur นะฮะ King of dinosaurs นะฮะโอเคแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมหลงทางกับเพื่อนผมแล้ว ผมพลัดหลงกับเพื่อนอยู่นะ Now I have lost my friend นะเดี๋ยวผมต้องไปหาเพื่อนที่พักภาคกันก่อนว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ โอเค I need to find where they are นะก็เดี๋ยวถ่ายรอบๆไปก่อนนะฮะ Let's see more. เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะพยายามถ่ายๆมาให้ดูนะฮะโอเคเพราะมีจำนวนเยอะมากนะครับเนื้อที่1,700ไร่คงไม่มีทางเก็บอะไรได้หมดภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะโอเค See you in a minute. ไดโนเสาร์ที่มีขนาดสูงใหญ่ที่สุดนะฮะที่คอยาวๆนั่นนะฮะมีชื่อว่า Brachiosaurus นะฮะ Brachiosaurus นะฮะนะเป็น is the long have the longest neck and just the tallest dinosaur in the world ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เจอแล้วฮะ T-Rex หรือ Tyrannosaurus นะ the king of dinosaur นะ เจ้าแห่งไดโนเสาร์นะฮะ ผมก็เดินหาอยู่แป๊บหนึ่งเจอแล้วนี่ นี่คือผู้ที่น่าเกรงขามนะฮะ the most awesome dinosaur นะ นี่นี่โอเค เดี๋ยวเห็นในระยะไกลไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมถอยนิดนึงนะฮะ เรามาถ่ายแล้วต้องระวังรถด้วยนะ เพราะว่าถนนไม่ได้มีความโล่งเหมือนตลอดเวลา มันจะมีทัวร์บัสนะคอยพานักท่องเที่ยววิ่งดูตลอดรอบที่ เพราะมันบางคนเขาก็ไม่อยากเดินไงนะ They have the service tour bus around the park for the tourists or the visitors นะนี่คือ T-Rex นะ This is T-Rex โอเค ก็ จริงๆแล้วมันมีชื่อต่างๆมากมาย ผมไม่สามารถเก็บได้ทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าถ้าจะเอาหมดทุก ๆ ชื่อเนี่ย ทั้ง2วัน3วันผมว่าก็ไม่น่าจะจบอะนะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวแล้วกันมาดูเอานะ ใครสนใจชอบอะไรก็ โดยเฉพาะคนที่มีลูกมีหลานนะฮะพาเด็กๆมาเที่ยวคงจะสนุกดีนะ พวกนี้เป็นรูปปั้นทั้งหมดเลยนะฮะ These are all statues นะ มันเคลื่อนไหวไม่ได้นะฮะ They are immobile นะ แต่ก็มีความใกล้เคียงกับตัวจริงนะฮะ This is nearly the same as the real dinosaur นะโอเค เดี๋ยวผมก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีตรงไหนอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมจะมาโชว์ให้อีกนะฮะ I'll show you later if I find anything else interesting.